การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รายการ เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกลุ่ม เอฟ นัดที่ สี่ ที่สนามเออร์โกอารีนาประเทศโปแลนด์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยอันดับที่ สิบสี่ ของโลกลงสนามพบสหรัฐอเมริกาทีมอันดับที่ หนึ่ง ของโลกโดยเกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนจัดผู้เล่นชุดแรกสนามประกอบด้วย พรพันธ์เกิดปราด กัปตันทีม ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถอยาบำรุงสุข พิมพิชยาคกรำ อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีและมีปียนุชแป้นน้อยเป็นผู้เล่นอิสระก่อนเริ่มเกมมีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิง ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเซตแรกสาวไทยโชว์ฟอร์มได้ดีและสู้กับเบอร์หนึ่งของโลกได้อย่างสูสี จนกระทั่งในช่วงกลางเซตเกมรับของสาวไทยเหนียวแน่นบวกกับเกมรุกที่แน่นอน ก่อนจะเก็บเซตแรกเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เกม ถัดมาในเซตที่สองลูกยางสาวไทยเปิดเซตมาได้ดีและยังอาศัยเกมรุกดุดันก่อนทำแต้มออกนำสหรัฐอเมริกาและปิดเซตนี้ไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เกม อย่างไรก็ตามในเซตที่สามสาวไทยยังคงสู้ได้ดีแต่สุดท้ายเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาที่ฮึดกลับมาก่อนปิดเซตนี้ไปได้สำเร็จสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ตามมาเป็น หนึ่งต่อสอง เกม จากนั้นมาสู้กันต่อในเซตสี่เกมนี้สาวไทยเรียกสมาธิกลับมาและโชว์ฟอร์มเก่งทำแต้มขึ้นนำสหรัฐอเมริกา แต่สุดท้ายแล้วเป็นทางสหรัฐอเมริกาที่เล่นได้ผิดพลาดน้อยกว่าแซงปิดเกมเอาชนะไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่ห้าเซตตัดสินยังคงเป็นสาวสหรัฐที่เล่นได้แน่นอนกว่า ก่อนเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบสาม พร้อมเก็บชัยชนะในเกมนี้ไป สรุปการแข่งขันทีมวอลเลย์บอลสาวไทยพ่ายสหรัฐอเมริกาไปแบบสนุก สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด และ สิบสามต่อสิบห้า